มีการจัดการประชุมคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติครั้งที่ 2/2568 นายณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ โดยมีหน่วยงานซึ่งเกี่ยวข้องเข้าร่วม ประเด็นการประชุมมีเรื่องการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับ และก็พิจารณาติดตามความคืบหน้า การดำเนินงานตามแผนงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง วาระที่สำคัญก็ติดตามความก้าวหน้าของการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ประจำปีงบประมาณ 2568 การกำกับติดตามโครงการตามแผนบูรณาการต่อต้านการทุจริตในพื้นที่อุดรธานี แผนแม่บทการปฏิบัติการขับเคลื่อนระดับจังหวัดปี 2568 และแนวทางการกำกับติดตาม พร้อมทั้งนี้มีการคัดเลือกโครงการและการเฝ้าระวังการใช้จ่าย งบประมาณของโครงการที่ได้รับการจัดสรรในปีงบประมาณ 2568 นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้หารือเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการขับเคลื่อนแผนงานปี 68 นะครับ และแนวทางการเฝ้าระวังการใช้จ่ายงบประมาณอย่างโปร่งใส
คือไม่ควร ต่อการทุจริตเนี่ยสำคัญนะครับกับดูแลติดตามการแก้แผนปฏิบัติการการขับเคลื่อนระดับจังหวัด นะครับ